สวัสดีครับผมร้านดาวรุ่งเจริญแทรกเตอร์ครับผมเบอร์โทร ศูนย์ แปด เจ็ด เก้า ห้า สี่ สาม สอง สอง ห้า ครับผม วันนี้มารีวิวรถ แอล สี่เจ็ดศูนย์แปด ตัว เอส พี นะครับหรือเป็นตัวท็อปนะครับผมคันนี้ปรับสภาพสวยทั้งคันนะครับ ยางดีสี่เส้นนะครับผม มีอุปกรณ์ใบดันผานพวนโรตารี่นะครับ คันนี้สวยๆเลยนะครับผม เหมือนรถใหม่เลยนะครับผม คันนี้ได้ผานใหม่เลยนะครับทางเราให้ผานใหม่เลยนะครับเป็นผานตาเพชรนะครับผม ใบยี่สิบสี่นะครับผานห้านะครับผม ใบบอลลอนนะครับผม แล้วคันนี้ปีห้าเจ็ดนะครับผม ชั่วโมงทำงานนะครับ หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบชั่วโมงนะครับผม เก็บสภาพสวยทั้งคันนะครับผมกล่องเครื่องมือนะครับเราให้ใหม่เลยนะครับผม ของใหม่เลยนะครับ สวยๆพร้อมใช้งานนะครับเช็ค ทุกรายการนะครับระบบนะครับผม บูชสลักนะครับ เรา ทำให้ใหม่แล้วนะครับผมแน่นเลยนะครับแน่นติ๊กเลยนะครับผม บูชสลักไอ้คานใบมีดนะครับ อยู่ใต้ท้องนะครับแล้วก็ บูชสลักนะครับอยู่ข้างหน้านะครับ เราทำให้ใหม่หมดแล้วนะครับแน่นๆเลยนะครับผม ลูกหมากนะครับ เปลี่ยนเรียบร้อยนะครับผม น้ำมันอของเหลวนะครับทั้งคันเลยนะครับผม เปลี่ยนใหม่เรียบร้อยแล้วนะครับผม รถก็ไม่เคย ผ่าเครื่องนะครับผม การันตีได้เลยนะครับผมแต่เราเก็บสีให้สวยนะครับผมให้สวยงามนะครับ ได้โรตารี่ด้วยนะครับผมของตาช้างนะครับ ฟันก็ เหลือเยอะอยู่นะครับ ฟันนะครับ โรตารี่ตาช้างนะครับผมเราเก็บสภาพสวยเหมือนกันนะครับผม โรตารี่นะครับ มาดูรอบคันกันครับ แอล สี่เจ็ดศูนย์แปด ตัว เอส พี หรือเป็นตัวท็อปนะครับผม คันนี้ปั๊มดีนะครับเครื่องแน่นนะครับผมไม่เคยแกะนะครับการันตีได้เลยนะครับผม สภาพสวยๆนะครับ แล้วก็พร้อมใช้งานด้วยนะครับผม ยางนะครับยาง ดีนะครับยางดอกเยอะนะครับผม ได้ผานใหม่นะครับ ผานตาเพชรใบยี่สิบสี่นะครับผานห้านะครับผมยังไม่ได้ใช้เลยนะครับผานใหม่นะครับผม มาดูช่วงท้ายนะครับ นี่เพลาเต็มเลยนะครับเพลา พี ที โอ นะครับผม เราเก็บรั่วซึมแล้วทั้งคันนะครับผม ระบบ เช็คระบบพร้อมใช้งานนะครับผม แอล สี่เจ็ด SP ตัวนี้จะเป็นก้ามปูใส่ก้ามปูนะครับ ให้ใหม่เลยนะครับเหมือน แอล ห้าสิบ นะครับผมก้ามปูนะครับผม เป็นรุ่นใหม่เลยนะครับ เดี๋ยวมาดูระบบการทำงานกันเลยครับผม มาดูระบบการทำงานกันเลยครับผม ยกใบมีดขึ้นเลย ใบมีดขึ้นเร็วลงเร็วนะครับใบมีดตาช้างนะครับผม บูชสลักแน่นติ๊กเลยนะครับผมไม่มีโยกเยกนะครับ แน่นๆเลยนะครับผม มาดูหางนะครับ หางก็ขึ้นเร็วลงเร็วนะครับผม ได้ผานใหม่เลยนะครับตาเพชรนะครับผมผานห้าใบยี่สิบสี่นะครับ อ่าวิ่งดูหน่อย คันนี้เป็นรถ แอล สี่เจ็ดศูนย์แปด ตัว SP นะครับ ลูกค้าท่านใดกำลังมองหาอยู่นะครับไว้ใช้งานนะครับผม เช็คระบบพร้อมใช้งานนะครับปรับสภาพสวยเหมือนใหม่นะครับ ช่วงล่างแน่นติ๊กนะครับผม วิ่งก็ไม่หอนนะครับ ก็เงียบอยู่นะครับผมอ่า เดี๋ยวมาดูระบบขับเคลื่อนสี่ล้อกันเลยครับผม มาดูระบบขับเคลื่อนสี่ล้อกันเลยครับผมเราจะดันเสาให้ดูเลยนะครับ ดันเสาเลย อ่า ระบบขับเคลื่อนสี่ล้อได้ปกตินะครับผม ยางเต็มสี่เส้นนะครับผม ทุกระบบใช้งานได้ปกตินะครับผม อ๋อ เดี๋ยวเรามาดูเครื่องกันครับผม คันนี้ปรับสภาพสวยเหมือนใหม่ทั้งคันนะครับผม เปลี่ยนของเหลวนะครับ บูชสลักนะครับผมแล้วก็ ลูกหมากเราเปลี่ยนใหม่หมดแล้วนะครับผม คันนี้นะครับได้ผานใหม่ด้วยนะครับผม เดี๋ยวเราจะเปิดเครื่องดูนะครับ ได้แบตเตอรี่ใหม่เลยนะครับ น้ำไม่มีดันนะครับผมน้ำนิ่งๆเลยนะครับ ไม่มีควันไม่มีไอนะครับผม เครื่องแน่นๆนะครับเงียบๆเลยนะครับผม คันนี้อุปกรณ์สามชิ้นนะครับ ใบดัน ผานพวนได้ผานใหม่นะครับ แล้วก็โรตารี่ตาช้างนะครับผมราคา สามแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนะครับผม ไม่ไกลส่งฟรีนะครับไม่เกินสองร้อยกิโลเมตรแรกส่งฟรีนะครับผมลูกค้ามาดูรถได้นะครับร้านดาวรุ่งเจริญแทรกเตอร์ครับผม เบอร์โทรศูนย์เจ็ดเก้าห้าสี่สามสองสองห้าครับผมสวัสดีครับ